สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุภูกูสุคนทำไมดีพี่น้องฟังเล่าครับพอกันช่วงค่ำๆของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องมาไต่เห็ดพี่น้อง นี่เท่านี้มาเอาเห็ดไอ้ละโงกแล้วมาแรงมาไต่ครับเอาพญาถาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบิ่งแน่ไปหยังเฮ็ดละโงกนี่เบิ่งแน่ไปหยังนี่
มากับพญาถาก็นะครับ เออ นะเข้ามาเลยกับหมานแล้วพญาถาเห็นแล้วพี่น้องเถีย
เออเอ้ยเบิ่งไปหยังนี่
เบิ่งหนะครับเอ้ ยเห็ดละโงกไหม
สองดอกเลยเอา
เออเอาเอาใส่ตะกร้ามันเนาะ
โอ้สุกหมัน
เออไป หากันต่อพี่น้องไปลุ้นกันว่าแรงนี่สิหมานบ่ เอาโค้งไปทางนี้ก่อนเด้อพญาถา เอาโค้งไปทางเก่าเฮาก่อน ทางไหน ทางในหรือทางนอก เออทางไหนไปนี่แหละเดี๋ยวทางนี้ทางนี้สองอยู่ ไปพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไป นะครับนี่ก็เฮ็ดดอกหนึงละพี่น้อง อืม เอายัง เอา บูเห็ดแป้งครับเห็ดขาวดินเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดขาวดินครับพี่น้อง เห็ดเห็ดขาวดินครับพี่น้องเนี่ย ไต่ครับพี่น้อง มาหาไปบุญก็สากไงพี่น้องไปฝากพี่ฝากน้องครับ อืม ไม่ได้หาไปขายดอกพี่น้องเอ้ยมาหา
ไปกิน
ไปอยู่ไปกินครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับอืม
มันยังตก
เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องอ่ะไปลุ้นกันครับนะครับพี่น้องเก็บเห็ดละโงก นี่บอกมีตา โอ้ย เอา หากันต่อพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อครับว่ามื้อนี้สิมานเห็ดละโงกบ่ มาไต่เห็ดละโงกย่ำขึ้นพี่น้อง มันจะเป็นยังไงอืม
นะเอามัน
ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยมาไต่เห็ดละโงก อืม
โอ้
ฮะ
มาอยู่ทางนี้
เออมันออกหมดแล้วพ่อใหญ่ทา มา ไปแล้วครับพี่น้องเห็ดละโงกคุณนะไหน ไหนพ่อใหญ่ทา
นี่เด้
เออคุณคุณนะพี่น้อง
นี่เด้
ข้างในเลี้ยงเออเฮ้อเลย อ่าเธอมายำแรงกับมันนี่เก่าเนาะ ข้างหน้า จักดอกกันทางหน้าอีกกันนั่นเด้นั่นเออโอ้เดี๋ยวใส่ตะกร้าก่อนนะ
อายุ เอาไว้นะ
ลืมลืมตะกร้าโอ้ผู้เฒ่า เฒ่าหาตะกร้าบ่พอ
นี่เบิ่ง
คุณนะครับพี่น้องโอ้ ขนาดนี้เรื่องพี่น้องเรื่องไงทางกันเลยทางใต้นะมัน
ใต้นี่ สาม สี่ดอก
สามดอกสี่ดอกคุณได้เป็นที่ทา เรื่องดีเออ เอา หมานคือเก่าละ ไต่เฮ็ดละโงกยำแรงครับคุณนะ
เห็นบ่พูดอยู่
ดูดูดูพี่น้องเอ้ย อืม สวยๆงามๆคือเก่าแหละครับผมอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะทำคลิปต่อไปครับ
นี่กลมดาด
มา เออนี่ดอกหนึ่ง
นี่แหละมีด
นี่มีด นี่
ไหน
นี่นี่โอ้ยผู้เฒ่าเห็นเห็ดเลยหลงมีดระบาดนี่
อืม
อืมเนาะ
ที่
เอา
งานน่าจะมีเป็นเลย
อืม
นี่คือ
เบิ่งดูอืม
อ๋องามแล้วอ๋อ
นะมา นั่นดอกหนึ่งข้างใต้มือนะนี่นี่เออ
เห็นอยู่
โอ้เอามาถูกเก็ดดอกนั้น
เดี๋ยวอ๋อถือดอก
นี่
เหลือสองดอกนี่อยู่ดอก
นี่ เอา มาแล้วพี่น้องพุ่น
นี่เหรอ
เห็ดละโงก
คือออกอย่างนี้
มองง่ายดอก ไม่เห็นหงติ
บ่ ติดเลย
ผู้เฒ่าเมาเบียร์
บ่ติด
เออ
เออเอาเอาขาวดอกอ๋อติด
มามันเบาเออมันติดออกไหม เออ ใส่มีวะ มึงดีเหรอ
นี่วะ
เบิ่งเรื่อยๆออก ขอบนี่ละ เบิ่งดี มาแล้วพี่น้องเอ้ยไปลุ้นนำกันครับที่ได้หลายปานใดมื้อนี้ มาหาไต่เห็ด ครั้งแรกของผมไม่ได้ครับมาไต่เห็ดนี่ เออ เฮียแม่นบ่โอ้ตกใจเบิด ไปแล้วพี่น้องหนึ่งดอก ตาดีแท้ผู้เฒ่าไหม
อ๋อไป
เออ หาตัว เดี๋ยวหารอบนี้ก่อนพะยะถา มันเกิดอยู่ข้างนอกนี่ มือ
ทำอย่างนี้เนาะ
เออเพิ่นมาหาน้ำกลนเฮาเพิ่นจังใดเนาะ หาน้ำปลายานี่ นี่เกิดลามมาจังซี่ละ พี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อที่หมานบ่มื้อนี้ มึงเฮ็ดละโงกซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกแรง <laughs> ดอกอีน้อยหนึ่ง เก็บดอกนู่นก่อนพี่น้องพุ่นเห็นมัน เดี๋ยวพาไปเก็บครับ เอาเก็บเอาพี่ถา บานนี่ผมท่านได้เก็บอยู่ แล้วผมส่องไม่เห็นเนี่ย มันมีดอกบานดอกนึงเนี่ยพี่ถาอยู่ไสวะ
อืม
บ่แม่นดอกนี่เด้มันมีอีกดอกนึงอยู่
ก็ดอกสิ
เออ คนละดอกเด้อพี่ถา
อืม
แล้วเดี๋ยวผมไปส่องทางพุ่นเบิ่งใหม่กัน
เดี๋ยวลงมาบ่
ผม ผมเห็นอยู่เด้ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องนั่นนี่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 ดอกหนึ่งเออ
นี่ดอกน้อย
ดอกนั่นแหละดอกเดียวกันแหละทว่างั้น
อืมนี่นะ
ดอกน้อยโอ้ยเห็ดละโงกอยากออกพี่น้อง
ดอกจ้อย
ฝนบ่ตกใส่ <laughs> จอยเลยเอาใส่ไปยะถา เออหมานได้เก่าแล้วฮะ อืม อยากเกิดว่าซ่านเตะ ฝนบ่ตกใส่
หมูมันโอเคแล้ว
นี่
นี่ไหมสองดอกกู
นี่ โอ้ยดอกงามเลยคุณนะครับ
โอ้หักว่ะ
นี่ท้าไปเขี่ยดิ ออกมานอกเนาะ เอาอื่นกับบานเด่น
โอ
ห่านทางอีกแล้วบ่เป็นหยังเอามาแต่นี่แหละบ่ต้องเอาบ่ต้องเอาดอกไปนี่ท้า
้ โอ้ นี่ดอกนึง
ไปนั่นกำลังขึ้นพี่น้อง
เรื่อย
เอา โอ้ยเห็ดละโงกอยากขึ้นเนาะ เอาเก็บเอา
แห้งแห้งเนาะ
อืม ฝนบ่ลงมาอีก
ดอก
น้ำปลายานี่ละพี่น้อง มันเกิดล่ามออกมาแล้ว มันเกิดล่ามออกมาข้างนอกพี่น้องเลยเห็ดละโงกไง ต้องหาดีๆครับพี่น้อง อ่ะซอยกันหาเห็ดละโงกครับพี่น้อง ที่หมานบ่มื้อนี่เก็บเอาครับโอ้หมานเลยพี่น้องเลย มายามนี่เนาะ ไป ถ่ายน้ำแน่หั่น เบิ่งพี่น้องเอาเก็บเอาเลยพี่น้องครับ อืม เก็บเอาเลยครับหากันพี่น้องลองหาเรื่อย
มันเด้อ
มัน
สองสามดอก
ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางอ่ะอืม ให้โชคให้มันได้เฮ็ดไปอยู่ไปกินเนาะ
อืม มัน
เอาจักดอก
สาม
เอาไป เออนั่นละเอามันคือเก่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาไต่เห็ดกันบ่เคยไต่เทียเลยพี่น้องเอ้ย ไต่ เหยียบบ่
สองดอก
เออเอาเก็บเอาพุ่น พี่น้องพญาท้ายเก็บเอาอยู่ครับ เก็บเอาเลย
โอ้ย
เก็บตัวครับพี่น้องอีกหนึ่งดอกเห็นบ่ล่ะ เตะขามันคักดิ อืมพญาท้านี่
เฝ้าเนาะ
อืมอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ไม่มีคนแย่งไม่มีคนแย่ง เอาใส่ตะกร้า
เก่าไป
หมานนะพี่น้องพูดนะหมานแล้วไปหาต่อ
มัน
เห็ดละโงกมันเกิดแล้ว ต้องหาดูดีๆมันเกิดลามนะครับผม
เฮ็ดอันนั้นเด้ จะใส่เด้
พี่น้องเก็บครับเห็ดแดงโอ้ ติดใหม่ อืม ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดแดงไต่กับมานี่ดอกหนึ่งครับนู่นดอกหนึ่ง นู่นดอกหนึ่งพญาท้าปุ่น สองดอกนี่นะเลี้ยงกันอยู่นะ เอาดอกนี้ครับ นี่ดอกนึงเก็บเอาพญาท้า เออ
สองดอกนี่ก็
อืม พญาท้าเก็บเอาเห็ดแดงนั่นอีกนู่นอีกอืม นู่นไปนู่นเลยเห็นไหมน่ะพูนข้างในอีกคุณขาวจันพานอยู่
นี่ดิ
อ่าเก็บเอานี่ดอกหนึ่งนี่
เนาะ
นี่เออ นั่นแหละ
เขาไว้เนาะ
นั่นดอกหนึ่ง นั่นหนึ่งดอกสองดอกสามดอกนู่น
นี่ดิ
สี่ดอกใน เก็บไปเลย
ใหญ่จริงเนาะ
เอาดอกหนึ่งกัน นี่ดอกหนึ่งเออ คานเนาะผู้เฒ่า
สอง
เบิ่งผู้เฒ่าคานเก็บเห็ดเด้อครับ
สาม สี่
ส่วนดอกนั้นน้ำบ่เก็บเอาอยู่น่ะ
เนาะ
นี่ดอกหนึ่งโอ้ยพี่เป็นไงท้า เออ
คักเนาะ
พุ่นพุ่น
พุ่นทางใน
พุ่น
คักเบิ่ง
เออหั่นดอกหนึ่ง
เนาะ
นั่นดอกหนึ่งเอาไป เก็บไปเลยให้ผู้เฒ่าข้านเก็บราคากันนะมื้อนี้ เก็บยามมื้อเช้าบ่พอมาเก็บยามมื้อแลงอีก
โอ้เขาไว้เหี่ยว
เอาหมุนไปทหารพราน นะ
เขาไว้เนาะ
อืม ทหารพรานเก่าบ่ต้องกลัว อืม
คักแท้
อืม
หาขาดขายตัว ฮะ
ฮะ
มันเมาเบียร์เด้
เออ
มันเบียร์เมาเด้ ถ้าลุยปลาขัดเนาะ
เอาคานเอาพี่น้องเอ้ย มือจะสายแน่กะโอ้นี่ดอกนี่พี่น้องเอ้ย ตะเลือดเท็ด โอ้ยลืมหอดมีดบัดนี้พี่พญาถาเอ้ยเก็บเห็ดคักหลาย ลืมหอดมีด แม่นบ่นี่เห็ด บ่แม่นพี่น้อง ต้องหากัน
หลายดอกมาเอาแน่ล้นมือหรอ
นี่เด้ตะกร้าไหม เออ อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยพญาถาเตะ
เห็นบ่มีดได้บัดนี้
นี่มีดอยู่นี่ละ
มีดให้แน่เด้อ
มีดอยู่นี่มีดอยู่นี่ เอาหุ่นทหารพรานเก่า บุปลาแหละพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจผู้เฒ่าเลยเด้อครับกดไลค์กดแชร์
โอ้ลำบาก
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ผู้เฒ่าด้วยนะครับ พาผู้เฒ่ามาโอ้หมานเลยพี่น้องพุ่นนะ เห็ดละโงกเห็ดแดงหมานแล้ว
นี่ออกมา ข้างในนี่เอา
เอามา ไปเอาบุกไปทหารพราน
มีดให้น้ำนี่เด้อเดี๋ยว
เออมีดอยู่นี่ละถือไปแล้ว คานไประวังเนี่ยละเบื้องแน่ อืม ย่องผู้เฒ่ามุดป่าพี่น้องเอ้ย
อืม
ย่องผู้เฒ่ามุนป่าจังมา ผู้เฒ่ามุนป่าเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้เดี๋ยวหลายดอกนี่ออกโอ้
ห่วย คือมารอบหลายรอบแล้วยังเหลือหลายอยู่ติ
ว่า
ฮะ
กำมือ
เห็ดละโงกสวดจะพุบหน่อยไหม เอามา เห็นเห็นไทยข้างนอกนี่ละโอ้ไฟกับพอไฟเลยพี่น้องเอ้ย อึ๊บอ้าวเฒ่าไข่เอามาเอา
เห็นมือยาจะยังบุกปุ่นดอกนึง
คุณน่ะ นี่ยังเห็ดยังอ่ะ อ่าโธ่เห็ดแดงไง
เห็ดแดง
เก็บเอา เอาขักรถสมอยากมาเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อืมยังไงเขาว่าได้ไหม
ยังอยู่
อืมไป เก็บตัวครับพี่น้อง ไปถ่ายเก็บเพิ่น นู่นดอกหนึ่ง คือว่าหัน พี่น้องอยู่ไกล มาหาสองรอบไปยังเท่าใดไหมพี่น้อง เงือดอยู่ เฮ็ดหนังมาเกิดเร็วแท้
ออกเขาอยู่เลย
นี่ หาแล้วหาอีกก็ยังเท่าใดพวกนี้
คนกิน
อืม
คนกิน
ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาแหละพี่น้องเอ้ย มายามใดก็ให้ได้เฮ็ดไปอยู่ไปกิน หลานมาหาอยู่หากินดอกอืม ว่าเนาะพี่น้อง มาหาอยู่หากิน หาน้ำกันพี่น้องเอาไปแกกบุญกระสักนี่ดอกหนึ่งบ่นี่แม่นอีหลีตัวเดี๋ยวพญาท้ายเก็บมาดูนี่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 ไต่ใบไม้นี่เห็นบ่นั่นไต่ใบไม้นี่นี่ผมไฟผมส่องอยู่นี่
ไฟถือกัน
เออหันละ
ไฟกระทบกันไม่เห็นเลย
เออเก็บเอา
นี่ดอกนึง
อืม เพิ่นเห็นบ่พี่น้อง ขนาดมาเดี๋ยวนี้นี่เนาะ คักแท้ว่ะเอาใส่
นี่ดอกนึง
เออ พี่น้องเอ้ยได้แกงละแกงได้ละ เก็บเอากับพี่น้องเห็ดแดงพุ่นน่ะ แหมขนาดมาดินี่ เห็ดแดงเห็ดแดงพี่น้องเอ๋ย ปั๊บเดี๋ยวโอ้งามคักว่ะ เห็ดแดงเกิดเป็นหมู่เลยพุ่น สามดอกอยู่ด้วยกันสามพี่น้อง ปั๊บอืม บ่ได้ตัดขาดอกพี่น้องห้ามดราม่าเด้อเก็บเห็ดบ่ตัดขา อืม ห้ามดราม่า ห้ามดราม่าว่าเก็บเห็ดไม่ตัดขานะครับพี่น้อง ไป นี่เด้อดอกหนึ่งเนาะเห็นเห็ดบ่พี่น้อง น้องไม่เห็ดบ่ครับให้เบิ้งเสีย แดงใจว่าอยู่นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง อันนี้แหละเห็ดนี่ ได้บ่ได้อยู่ อันนี้แม่นแท้เด้พี่น้องนี่ ผมว่าแม่นแล้วนี่เกิดขึ้นมา เห็ดแดงจริงๆด้วย แต่เห็ดยามมื้อคืนเห็ดง่ายกว่ายามเย็นเด้อพี่น้องเอ้ย พูดน่ะปาดอยู่ในอุ้มไหมพญาถา พญาถา โอ้พญาถาเสียไปใส่น้อบาดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเห็ดแดงก่อน โอ้คือจะเข้าได้ปะ คือจะอาจหารเข้าแท้ปะพูดน่ะพี่น้องโอ้เห็ดแดงอยู่ในอุ้ม บ่เข้าดอกพี่น้องมันหกฟุต ออกดีกว่า ออกดีกว่าออกดีกว่ามันหกมันหกเก็บครับพี่น้องเห็ดแดง
เฮ็ดลูก
อีกดอกนึงครับ ดอกนึงอยู่ไหนบ่ครับสองดอกมันตัวนี้ อืม คือเห็ดละโงกน่ะพญาถาโอ้
โอ้แล้วยามดันขึ้นดันขึ้น
เออ หาข้าวเดียวเห็นมัน ดอก แดงใจวายว่ะ ไปหาต่อพี่น้อง
ดอกนี้เห็นบ่
อืม ดอกแดงใจวายเขาว่า
เตะก็พร้อมกันเหยียบก็พร้อมกัน
ไม่หยังพญาถา
เอ็ด
มันเกิดหลายปานนั้นติเลยนี่ นี่ดอกหนึ่ง อืมหมด โอ้ คือยางมาอยู่พญาถา
อืม
อืม เมื่อเช้านี่คือยังยางมาอยู่
มาสิบ่เห็น
เบิ่งดูดอกนี่ว่าแม่นล่ะเนี่ยแม่นอีหลีพี่น้องเลย เห็ดแดง เอาบาโธ่พญาถาไหม นั่นดอกหนึ่งนั่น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 
หมันเนาะ หมันเนาะ
นั่นสองดอกเนี่ยนั่น เออนั่นก็ดอกหนึ่งหันนั่นเลยแขนไปงั้น นั่นเออ
เอ พุ่นดอกหนึงทุกคน
พุ่นเออ
โอ้โอ้ส่งมาเสีย
เอา มันนะพี่น้องเอ้ย นี่ได้ดอกหนึ่งไหมนี่
เดี๋ยว
โอ้ยเก็บเอาก็ได้ดอกเห็ดถา
อันจิโกจิโกอยู่
เห็ดถาเขี่ย เก็บออกมา แก้วเลยเฮามือนี่
นี่เด้
อืม
นี่ยังส่วนเห็ดตัว
นี่ดอกต้น เออก็เฮ็ดนั่นละ
เห็ดเลย
อืมเฮ็ดละพี่ถา อืมบ่แม่นหน่อไม้ดอกอืม แม่นบ่
เรื่อย
เออ
ไป
มาเฮ็ดนำกันก็เว้ากวนกันเด้พี่น้องจังหน่อยตีกันในท่าเฮ็ดเด้ อืม ไอ้ผู้เฒ่ามาป่าเฮ็ดแล้วบ่ ฮะ ฮ้อนบ่ โอ้นี่เรา เอาเฮ็ดเด้พี่น้องโอ้ยเฮ็ดแดงเลยพี่น้องโอ้ย เดี๋ยว เอาเฮ็ดพี่น้องเอาคักคัก งามเลยอีกดอกนึง โอ้ยดอกใหญ่ๆไซส์โตๆ หาดูดีๆพี่น้องหาซอยนะ ซองซอยนะนี่ผมว่าเฮ็ดละเนี่ยแม่นบ่ ตรวจเบิ่งดู บ่แม่น ซองหานำกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปไต่เห็ดละโงกบัดนี่นะเห็ดแดงกัน หาเห็ดแดงก่อนพี่น้องเอ๋ย หาเห็ดแดงก่อน เออปล่อยหันละ นะครับเก็บเอาพี่น้อง หนึ่งดอกหนึ่งจุ่ม
เรื่องบื้นออกมันออก
เออออกมานอกออกไปสิละ
ว่าใช่
นี่เดี๋ยวไปทางนี่เขาจะได้หาดิ
ฮะ
เอาไปหานี่ก่อน เห็ดไอ้นี่ไหม เห็ดละโงกนี่ป๊าดพี่น้องเห็นมาไม่เท่านี่บ่เห็นนี่บ่ขึ้นบานแล้วครับพี่ นี่บานหมดเลยครับ ไม่เท่านี่มาสองรอบด้วยพี่น้อง
ว่ามันอยู่นอกมัน
เออ เก็บมาไปท้าปุ่น จุ่มกระไรพี่น้องเอ้ย พี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวผมเขี่ยจุ่มกันพี่น้อง จุ่มอยู่นี่เนี่ย พุ่นครับเกิดล่ามไปพุ่นได้พี่น้อง อืม เห็ดละโงกไหม อันนี้คือเห็นจุ่มเดี๋ยวหนึ่งวะบางเนี่ยโอ้นี่เหรอ ผมว่าผมเห็น
แล้วจะมี
จุ่มหลายอยู่ เอาไปท้ายเก็บเอา เมื่อเช้าเนี่ยผมก็มาเก็บนี่แหละครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่ โอ้บ่เห็นเอามาเก็บนี่พี่ท้า
พูดเนาะพูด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 
นี่สองดอกปุ่นนั่นละนั่นละเห็นแล้ว เห็นมันเกิดอย่างนั้นละจะฟ้าท่วง เอานี่ก่อนนี่ นี่เห็ดหนังกัน นี่นี่เอานี่ก่อนมาเอานี่ก่อน
เออปาดโถ
อืมเว้ย
โอ้
เอาเก็บเอา เฮ้ย มาเมื่อเช้านี่มันยังบ่ขึ้นโผเนาะ
สามดอก
อืมอืม ดอกหน่อยฝนบ่ตกใส่นะ โอ้มาแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเก็บพุ่นทานี่เด้อพี่ทา ทาแน่ทาแน่ หาดีๆเด้อ เฮ็ดละโงกเกิดลามมาเด้ โอ้ยนี่เตะหามือเอ้ย
แม่ง
เหมือนเอาเก็บก่อนนะ
โอ้
เอาเก็บเอา เฮ็ดละโงกเกิดลามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยอื่นบานเด้นี่
บานยังไม่ตัวนี้
ไส
พุ่น โอ้ย
โอ้ยตัวกันดอกพี่น้องเอ้ยเตะ
อีใบไม้
เตะดอกหนึ่งพี่น้อง
อีใบ อีใบไม้เนาะ
เตะเฮ็ดละโงกหนึ่งมาวางนี่ อื่นบานหนึ่งว่ะ โอ้ยเมื่อเช้านี่ก็มาได้พี่น้อง มาได้บ่กี่ดอกไหม อันนี้มันดอกเดียวดิพญาท้าอยู่นี่ มันมีดอกเดียวว่ะผมว่าสองดอกสามดอกไหม พุ่นเฮ็ดแดง ไม่ก่อน เอาเก็บต่อพี่น้องสองดอกบานแล้วไม่เศร้าก็มาอุ้มนี่แหละ
เนาะ
เออ
โอ้ดอกมันขึ้นไว้เติบดีเนาะ
ขึ้นไว้เติบเลยพี่น้อง เที่ยงก็มาอีกแหมนี่ดอกหนึ่ง แม่นบ่นี่
บ่
หึ อีหยังล่ะ เอากินบานพี่น้องเอ้ยเอาหมานที่เก่าล่ะเฮา พุ่นเครื่องตาล่ะพี่น้องข้าวเดียว
อ๋อ
เอา เฮ้ย เห็ดตะไคร้พี่น้อง
อืม อืม
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้
อืม
ออกจากเลย
เที่ยวขึ้นตลอด
พุ่นไข่เห็ดตะไคร้พี่น้องมาเอานี่เป็นไงคะ มาเก็บนี่ดู
อืม
เปียเปียสองไข่นี่ เห็ดตะไคร้ ดูดีๆนี่
อืม
งามๆเลย
ไว้เปิดไปปุ่นเคียอยู่อยู่
เนาะ มามาบางเว้นกันหาอยู่เนาะ หมานอยู่พี่น้องเอ้ยมาไต่ก็ได้ เอา ไต่กับหมานที่เก่าละพี่น้อง อืม เราหาเห็ดตะไคร้แล้วพี่น้องบาดนี่ เป็นดอกหนึ่งพี่น้องมองเห็นแล้ว หากันหนึ่งยังบานเฉยเลยพี่น้องเลย มืดหลายว่ะเฮีย อืมเห็ดตะไคร้กันบาน หาอยู่เด้อ อืม โอ้ย คักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาหาเห็ดม่วน ถึงม่วน สองรอบสามรอบกับมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา มานำคนหมานเนาะ เนียนบ่พ่อใหญ่ถา พ่อใหญ่ถาคนหมานนั่นบ่ ใส่ โอ้ยไฟกับตาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ เอาที่ลายตาหน่อย เปียไข่หนึ่ง เอาเก็บเอากันนั่น อ่าโทษนะรอบมีดแม่นบ่น่ะ
นั่นนี่นั่นดอกนึง
อืม เก็บเอาเอาตะกร้า เก็บเอาคักรถผู้เฒ่า
พูดดอกงาม
ไข่เห็ดตะไคร้ เออเอาแต่ผมจะมาเอาไข่นี้ก่อนบัดนี้ ไข่นี้ก็ใหญ่เด้ ผมมองมาว่ามันไข่ใหญ่อยู่นี่นะ ตอนผมส่องมามันอยู่สื่อไหนเนาะ ลายตาแล้วพี่น้องเอ๋ย ไข่เห็ดตะไคร้ ไม่ของเห็นไข่แง่ว่างั้นตัวนี้ตาลายดิ ต้องตั้งรักเบิ่งใหม่กันเด้อ ส่องมานี่คือยัง ว่ามันไข่ใหญ่อยู่นะ บ่แม่นหมดแล้วมานี่พญาถา เอาเบิ่งเห็ดละโงกตรงนี้ก่อนค่อยออกเข้าไปพุด มามามา โอ้โอ้เก็บเอาพญาถาเห็ดตะไคร้คือดอกงามเด้อ เออ ใส่เบิ่งดูโชว์ดูดอกงามๆเห็ดตะไคร้
โคตรโพูน
มันเอา หมานเลยพญาถา
ดอกงามเนาะ
งามงามงาม ไปเบิ่ง
เก็บเต็มตาพี่น้องเลย
เต็มตาอยู่แล้วล่ะไป มาเบิ่งเห็ดละโงกมันนี่พี่น้อง โอ้มีป่ามือดงแล้วผมก็ได้ เบิ่งเห็ดละโงกเอาพี่น้องมาพออีกแล้วหมูนึงเอาเก็บเอาพญาถา
ปาด
โอ้คัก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 
มันเฒ่าเนาะบ่เห็นเศร้าคือบ่เห็น
อืม ไม่เศร้ามากก็บ่เห็นแม่พี่น้องนี่ดอกนึงอยู่นี่ครับพี่น้องขึ้นบานแล้ว โอ้ยมันขึ้นที่หลังเฮาอยู่ดีต่อพญาถา
อืม
อืม โอ้ดอกหนึ่งรวมอีเลียอยู่พุ่น
โอ้ แจกนี่ออก้
โอ มันเกิดลาบแม่นตัวนี่พญาถาพุ่นดอกหนึ่ง โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องเก็บมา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 
อ๋อ
โอ้ดอกงามพี่น้องเห็ดละโงกพุ่น เก็บเอาพญาถาเอาไปเต็มตาอีกดูมือนี่ ให้เขาซาดู
อืมยังเบิ่งน่ะ
เออเอามัน อืมนะ เนี่ยผมจะเก็บตรงนี้แล้วพี่น้อง อืม
ไม่ได้เห็นเลย
ขับขี่ของซะบ่ เดี๋ยว เออเออโอ้ยหัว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  เออเออโอ้ยน้ำเล็บแมวเอาดอกนี้กันพี่น้อง
โอ้
ปั๊บเนี่ย เออโอ้เกาะดังคนห้ามเว้ย เออเออเออน้ำก็น้ำน้ำก็ดัง
อืม
เกาะตากูซะเออเออ
เออ
ฮะ นี่พญาถานั่นดอกนึงอยู่นั่นนั่นนั่น นั่นตรงไฟผมน่ะเห็นบ่ไต่ไปไหม
นี่นะ
เออ เห็นไป นั่นละ
หนุ่มก็ได้อยาก
ห้อยเหยียบบ่
ก็ได้อยากเลย
ห้อยเหยียบห้อยเหยียบ เนาะ เห็นไปเมื่อไป มันเกิดออกไปนี่แหละเดี๋ยวเราเบิ่งดีๆกันมื้อนี้ ไงผู้ใดได้มาเก็บน้ำ เก็บเอาแต่เฮานี่ ไป ใส่ตา อืมหมานแล้ว ป่านี้ป่าเราแหละเราไม่ให้ใครเก็บด้วยหรอกอืมโอ้ยเสีย เฮ็ดละโงกไหม ไม่เจ้าก็มาเอาอยู่นี่ดินี่ รอยเหยียบ
แต่ว่ามัน
ฮักกับปังกัน เฮ้ยเนี่ย มึงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโงกไหม ขาขาดมืด เอา มันไปเก่า
นี่
เบิ่งดู มีหมูมีพวก
มาอยู่ในเจ้า
เออ เจ้าเขาก็มายังเกิดเสืออยู่ หาลงไปนี่ดูนะ มันจะเกิดบ่ ไปพี่น้องรุ่นนำกันรุ่นนำกัน มันบ่มัน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดต่อ
อืมเก็บตัวพี่น้องเนี่ย เห็ดละโงกโอ้ ดอกงามๆ นี่ครับ หนึ่งดอกบานแล้ว คือไม่มีเป็นหมู่อีกแน่ โอ้ยเห็ดละโงกใหญ่ไม่เท่ากับมาคือบ่เห็นนะเด็กพี่น้อง เขากินบานมาสองรอบเลยครับ มาเป็นกินบานโอ้เห็ดปวกไก่หน่อยเต็มเลย แต่เบาพี่น้องเน้นเห็ด